Frank เอาจะเอาไหมบวกก็บวกเลย
ตัวยิงเพชร
เราเสียเปรียบมันสิมึงดูดิ สถานที่
งั้นล้อดิล้อออกมาได้ไหม ล้อให้มันตามลงไป มันจะไปเปล่าวะ
เราต้องแยกกันคนหนึ่งอ่ะ
อ้ามึงรออะไร
ฮะ
เราต้องเดินแยกกันคนหนึ่งอ่ะ
กัน
เอางี้กูแยกไปเองเอาไหมมึงอยู่นี่
ได้ได้ได้
กูแยกล้อล้อไปให้มันเหลือคนเดียว
ได้ได้ได้ ได้ได้
ดีกว่ามึงอยู่สองคน
ใช่ใช่ห้ามอยู่คนเดียว
เฮ้ยตามมาดิ
ล่อไปล่อไป
มามามึงดิวะ
หาทางคนเดี๋ยวผมจะออกวิ่งไปล้อมันกันมันยังไม่ไปแน่
ล่อล่อล่อมันล่อมัน
ตามมาดิวะ ตามมันไปมึงจู่ทำไม
ใหญ่ล่อมันไปใหญ่ล่อมันไป
มา ไหวแล้วเนี่ย
หญิงเพชรครับ หญิงเพชร หญิงเพชรครับ หญิงเพชร
มึงเจอไหม มึงเจอยิงเพชรมึงไหม
กูไม่เจอ กูเจอแต่มึง
กูไม่บอกมึงหรอก
กูขอร้องมึงแหละ
ยังไง
มึงให้กูไหว้มึงก็ได้
กูจะเอายิงเพชรไปเป็นของกูให้ได้
มึงจะเอามึงจะเอาหญิงเพชรเป็นของมึงให้ได้
อยากจะว่ามึงจะทำอะไรกูได้ใช่ไหม
งั้นมึงก็เอามีดไปก่อนแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยใหญ่
เฮ้ย
ใหญ่เร็ว
เฮ้ยเฮ้ยกูลง มึงนอนลง
เฮ้ยใหญ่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 ช่วยด้วยใหญ่ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกท่านกันเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister Frank ด้วยนะครับทุกคนก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยผมมากับเพื่อนใหญ่นะครับผม
สวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี ครับก็ผมแฝดใหญ่จากช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะทุกคนนะ ก็อย่างที่บอก Mister Frank ครั้งก่อนเล็กมาใช่ไหมแฝดเล็กมามากับ Mister Frank ที่เอ่อเห็นมาตามหาหญิงเพชรกัน
ใช่ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ผมดูคลิปก็ผมก็แอบเป็นห่วงนะที่หญิงเพชรโดนอะไรเป็นพวกหมอผีหรือเป็นใคร
ใช่หมอผีหมอผีเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะทุกคนนะหมอผีเนี่ยไอ้วัดร้างแห่งนี้เนี่ยมันหลอกพวกเราสารพัดเลยนะครับมันบอกว่าถ้ากูหลอกมึงยังไงให้มึงกลับมาเจอกูที่นี่
อืม
คำพูดมันเป็นปริศนามากเลยนะ
ใช่เหมือนทำให้เราสงสัยใช่ป่ะอ่า
สุด ใช่สงสัยสุดท้ายเนี่ยมันหลอกให้เราไปสู้กับหมอผี คือเขาเรียกอาจารย์อีกคนหนึ่งอะที่มีวิชาอาคมผมขาวเลยนะ
อ๋อ
เหมือนแบบว่า
เหมือนมันไม่ถูกกันเหรอ Mister frank
เหมือนใช่เหมือนมันไม่ถูกกันแล้วก็มันรู้ว่าเราเนี่ยสามารถหาคนไปปราบได้อะไรแบบเนี้ย
อ๋อ
สุดท้ายแล้วก็ไปปราบมันก็เลยยอมพูดความจริง ไอ้เขาเรียกหมอผีผมขาวนะนะตาแก่ผมขาวพูดว่ามันไม่ได้จับตัวไปจริงๆแล้วอ่ะหญิงเพชรอ่ะเขาก็ยังอยู่วัดร้างแล้ว
อ่าอ่า อ่า เท่ากับว่าพวกมึงโดนหลอกใช้ใช่ไหม
ใช่โดนหลอกใช้เหมือนโดนแบบไอ้ตาแก่วัดร้างเนี่ยหลอกใช้เรานะหลอกใช้เราให้ไปปราบ
โอ้โห อืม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  อาลีมัน
ไอ้ อืมไอ้ตาแก่ผมขาวใช่ครับวันนี้ผมก็เลยจะมาตามหาหญิงเพชรอีกครั้งหนึ่งแล้วทุกคนถามผมว่าอาจจะถามว่าคลิปนะแล้วทำไมท่านชายไม่มาของพี่ชายหญิงเพชรคือท่านบอกว่าท่านไม่อยากมานะครับตอนนี้
คนที่ไม่ถูกกับมัน อืม อ๋อพี่ชายยิงเพชรนะ
เพราะว่า อืมตั้งแต่วันนั้นที่ท่านออกไปสู้รบใช่ป่ะแล้วก็ท่านกลับไปอ่ะท่านไม่มาแล้วก็แบบว่าไม่เจอผมก็เลยไม่อยากจะเข้าไปรบกวนอะไรท่านด้วยนะครับทุกคน
อ่า อืมอืม
แล้ววันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าผมมากับใหญ่สองคนเนี่ยไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามันบอกว่าให้พวกเรากลับมาหามันที่นี่อีกครั้งหนึ่งทุกคนนะ คือผมบอกเลยว่าวันนี้เนี่ย เราต้องยอมแลกอะไรหลายอย่างและเราไม่ได้พก เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ว่ามามือเปล่านะเราพก
อืม
ของที่มีวิชาคมใช่ของป้องกันตัว
ป้องกันตัวใช่มีดอาคมผมก็มีพวกอะไรผ้ายันตะกรุดพกมาทุกคนนะ
ใช่มีผ้ายันตะกรุดนะครับ
เพราะว่าอย่างที่บอกเราสู้กับคนที่มีของ
ไม่ได้หรอก
เราก็ต้องเอาของเข้าแลก
ใช่
ของที่เราสู้กลับเหมือนกันเราก็ต้องใช้ของเราเหมือนกัน
ใช่ ใช่ครับทุกคนก็ถ้ายังไงก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะทุกคนนะใครที่ดูคลิปที่แล้วก็ทุกคนมาต่อกันวัดร้างที่นี่เลยนะครับและทุกคนอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องเขาเรียกว่าอะไรนะพี่แฝดพาไปเรื่อย
อ่ะ พี่แฝดพาไปเรื่อยครับผม
แล้วก็มีพี่แฝดพาไปเรื่อย วี สองด้วยนะครับ
พี่แฝดบีสองใช่ครับ
แล้วก็มีเขาน้องอีกแล้วก็น้องกิตน้องกิต
กิจพาไปเรื่อย
น้องกิตพาไปเรื่อยด้วยนะทุกคน
เพิ่งจะเปิดไม่นานใช่ครับผม
ยังไงก็เข้าไปกดเป็นกำลังใจให้แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะทุกคนนะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเราแล้วก็พวกเราก็
ขอบคุณครับ
คือเขาพวกเราก็ทำอาชีพนี้มาต้องนานเนี่ยแล้วนะทุกคนนะ
ใช่ครับผม
ก็โปรดใช้วิจารณ์เขาเรียกว่าอะไรนะ
ความเชื่อส่วนตัวดีกว่าอ่ะ
เออความเชื่อส่วนตัวในการรับชมนะทุกคนก็บางคนก็คอมเมนต์เราเราก็เข้าใจได้นะแล้วก็คอมเมนต์ให้สุภาพหน่อยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะโดนแบนอะไรแบบนี้นะทุกคนโอเควันนี้ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปต่อกันนะเพราะว่าเราต้องมาเปิดคลิปตรงนี้เพราะว่าเป็นสถานที่แอบมันแล้วก็เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดเราไม่สามารถเดินโล่งโจ้งได้เลยนะ
ใช่ ใช่ครับผม อ่า ใช่ ถูกต้องอุ๊ย แดงเหรอ ได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียง
พี่พี่ได้ยินเสียงกันไหมทุกคน เหมือนมีใครแอบมองเราอยู่ เนี่ยมันวิ่งไปละ Mister frank มันวิ่งไปละ
เออใช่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 
ไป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 มิสเตอร์แฟรงค์
ใช่ใช่ใช่
ลุกเลยลุกเลย Mister frank
เมื่อกี้
ทางนี้ป่ะมันวิ่งมันมาทางนี้ป่ะวะ
ใช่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  ยาย เมื่อกี้มันเป็นสมุนของมัน
แต่ว่ามันไม่มีคนเดียวดิ
ไม่มันไม่ได้มีคนเดียวไอ้ตาแก่เนี่ยมันเลี้ยงสมุนมันไว้ด้วยเหมือน
อ่ะมิสเตอร์แฟรงค์งั้นต้องระวังให้ดีอะเนี่ย
ไอ้ตาแก่วัดร้างเนี่ยมันเลี้ยงสมุนมันด้วยเหมือนตาแก่วัดร้างอ๋อตาแก่ผมขาวนั่นเลย
ตอนนี้เราสองคนอะอยู่ติดน้ำแล้วแต่ว่าไผ่หนามันล้อมรอบเรา
ใช่ อืมไผ่หนามล้อมรอบ
เราต้องระวังให้ดีนะ ไอ้ไผ่หนามันตัวหลบซ่อนของมันได้เลย
ใช่เหรอ
ใช่มันหลบซ่อนมิดมาก ระวังให้ดีนะไอ้พวกหลังหินอะ Mister frank มันแอบซุ่มเราอยู่หรือเปล่า
เมื่อกี้เจอจริงๆใช่ พร้อมกันเห็นพร้อมกันไหมล่ะ
เห็นเห็นเห็นมันเอาเหมือน
มันมีเสียงปุ๊บเหมือนมันมีคนมาจ้องเราแล้วก็
ใช่มันชะเง้อหน้ามองใช่ไหม
มันก็ มันคลานหนีไปเลยอ่ะ
แฟงระวังนะพี่แฟงระวังนะ
ระวังดิ
เฮ้ยจะดูคนละทางพี่แฟงดูหลังนะ
อ่าได้ได้ได้
ดูหลังให้ผมทีนะผมดูหน้านะ
เดี๋ยวดูหลังให้
ระวังเหยียบหนามนะใช้หนามเยอะ
ทุกคนนะมันต้องระวังจริงๆนะวัดร้างแห่งนี้ขนาดตอนนี้นะ คือพวกเราเนี่ย มาในที่ที่มิดที่สุดแล้วก็ที่ที่แบบว่าปลอดภัยที่สุดก็คือภายหนามนะครับ ยายแสดงว่ามันต้องให้สมุนมันมาดูเราแน่ๆ
ใช่
เพราะว่าตอนเราเราเข้ามาเมื่อกี้
ผมว่าใช่เลย มันรู้เรามาแล้วพี่แฟรงค์ เจอไหม
อะไรวะนู่น
ตอนนี้ผมว่ามันรู้เรามาแล้ว ผมไปดูกัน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 
มันรู้แน่ๆว่าเรามาร้อยเปอร์เซ็นต์ใหญ่ ใช่เลย
ที่มันอยู่ที่นี่เพราะว่าตรงนี้มีพวกแหล่งน้ำที่มันพักอาศัยได้ไงใช่ไหมแล้วก็มันทำให้มันแบบอยู่รอดโดยที่กินน้ำไม่ได้ไม่ต้องกินพวกไออาหารอย่างอื่นก็ได้ไง
ใช่อาศัยใช่ ใช่ ไม่อีกอย่างอ่ะมันเป็นที่ที่เงียบสงบด้วยไงยาย มันเป็นที่ที่เงียบสงบแล้วก็มันเป็นที่ที่มันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรนะไล่มนต์คาถาอาคมต่างๆอ่ะได้
คือ ใช่ไหม คือไม่มีใครมารบกวนว่างั้น
เอ้ย
เป็นไม่ใช่แฟง มีที่มัน มีคนที่ฝั่งนู้นไม่ใช่แฟงนู่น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 ตามมา
ใช่ไง มันดังก็ก็แกรกๆตลอดเลยว่ะ
นั่งมันเปิดได้
ไหวดิอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลองเพื่อนลอง
มันลื่นมันลื่นมันลื่น
นี่เกิดวิ่งมาทางนี้พี่แฟง
แม่งมันชอบวิ่งมาในดงไผ่หนามเนาะ
เนี่ยมันรู้ว่าเราเสียเปรียบเพราะว่ามันไวกว่าเราไง
ใช่ไงมันมันได้เปรียบกว่าเรานะ
มันวิ่งไวมากเนอะ
ระวังหนามเนี่ยหนามเกี่ยวขาแล้ว แม่งโคตรอันตรายเลย
เสียงร้องมาจากข้างในอะ
อาจจะเป็นเสียงหญิงเพชรหรือเปล่า มันขังไว้แบบ
ตอนนี้ Mister frank มีความรู้สึกอะไรไหมแบบว่ามีอะไรแบบ ลองเรียกหาไหม
คือผมมาสื่อได้นะคือผมนอนไม่ได้กินไม่หลับมาหลายคืนละ รู้เปล่าไม่ได้เจอหญิงเพชรมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวา
โอ้โห
และคิดดูวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ก่อนสิ้นปีอีกดู แล้วแม่งกี่วันแล้วเนี่ย
ใช่ไงวันนี้ก็นานมากแล้วอ่ะ
นี่ไม่ ไม่ไม่ดีนะไม่ไม่โอเคแล้ววะ
เหมือนตอนนี้ผมรู้สึกว่า มีคน แบบเขาเรียกว่าเหมือนมีอะไรสักอย่างนะที่สัมผัสได้นะ กำลัง เรียกผมอยู่ดูดิขนลุกเลยใหญ่
รู้สึกเลยใช่ไหม
อืม
ไอ้ที่อย่างนี้แต่แฟนรู้สึกผิดปกติแล้ว
ขนลุกเลยเหมือนมีอะไรบางอย่างกำลังคือปกติใช่ไหม
อ่า
พอเวลาผมมาไปหาหญิงเพชรใช่ไหมคือเราจะคุยกันสนิทสนมกันมาก อะไรแบบเนี้ย เข้าใจยัง คุยแบบว่าคุยกันกับหญิงเพชรตลอดเพราะว่าหญิงเพชรเขาเป็นคนดีแล้วเขาไม่มีพิษมีภัยพอตอนเนี้ยเราเริ่มเหมือนรู้สึกว่าเรากำลังจะคุยกับหญิงเพชรอะ ตอนเนี้ยนะ
อ๋อเหมือนเหมือนสื่อสื่อหากันได้
เออเหมือนตอนเนี้ยผมกำลังเหมือนแบบ
ต้องรีบไปแล้ว
กำลังจะคุยกับหญิงเพชรแต่หาจุดไม่เจอ
ใช่ต้องรีบตามหาให้ให้ไวที่สุดเพราะว่าตอนนี้ผมคิดว่าหญิงเพชรกำลังสื่อว่ากำลังอยู่ตกอันตรายอยู่หรือเปล่า
ใช่น่าจะตกที่อันตราย
ไปตามมานะ
อืม ไม่ที่ผมเดินช้าๆนี่ไม่ใช่อะไรหรอกนะ ผมกำลังแบบจะสื่อเหมือนจะมีอะไรบางอย่างมันพูดกับผมอยู่อะ
ลอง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 นั่งสมาธิดูปะล่ะหรือว่าจะลองเดินไปเรื่อยก็ใช้
ไม่แน่
ความนิ่ง
ไม่ไม่คือผมได้ยินเป็นเสียงลมไง
อ๋อ
ลมมันพัดมาแล้วก็เหมือนแบบเบาๆว่า เราอยู่นี่ คือเข้าใจไหมคือเสียงหญิงเพชรอะมัน
กล้องอยู่ในหัวเนี่ย
มันจะก้องอยู่ในหัวว่าเราอยู่นี่
ทุกคนนะนี่คือความผูกพันของหญิงเพชรกับ Mister frank นะ
ใช่ใช่
ทำให้เขาสื่อกับความรู้สึก แบบนั้นเข้ามาในหัวเหมือนอ่ะความคิดส่วนตัวคือเหมือน sense sense อะมี sense หากัน
เออเหมือนหญิงเพชรบอกว่าเราอยู่นี่เราปลอดภัยดี อะไรทำนองเนี้ยใหญ่
แป๊บนึงนะแต่อย่าเพิ่ง
อืมเหมือนเหมือนตลอดเวลาที่เราเจอหญิงเพชรหญิงเพชรจะพูดว่า มาแล้วเหรอ เป็นไงบ้างสบายดีไหม
เอานะ จะบอกว่าปลอดภัยอยู่ก็แม่งไม่กล้าพูดเต็มปากเพราะว่า
ใช่พูดไม่เต็มปาก
ไม่ยังไม่เจอตัวหญิงเพชรเลยตอนเนี้ย
ใช่ยังไม่เจอตัวหญิงเพชรแต่ว่าผมสื่อได้ว่าเหมือนคล้ายๆหญิงเพชรจะบอกว่าเราอยู่นี่
จะแฟงดูดีนะนี่ป่าเริ่มทึบนะ
ทึบแล้วดิ
บอกเลยว่าตรงเนี้ยยิ่งอันตรายมากขึ้นละ ป่าเริ่มทึบละ
คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่อันตราย มันสามารถเคลื่อนไหวได้ไวแต่เราเนี่ยเคลื่อนไหวได้ช้า
ที่เขาบอกกันนะ ที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดใช่ไหม
ใช่ใช่
นั่นแหละคือคำพูดเนี่ยถูกเลย ตรงนี้มีอะไรวะ
แม่งอันตรายรอบด้านจริงๆอะ ที่ว่าผมเดินช้าๆช้าๆอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรนะ ผมกำลังฟังเสียงอยู่ว่า มันเป็นเสียงปริศนา
แหล่งน้ำแหล่งน้ำจะแหล่งน้ำ
เจอแหล่งน้ำเหรอ
นี่แหล่งน้ำจะแหล่งน้ำไม่ได้ตัง
ใช่ปะ
คือตอนเนี้ยเราอยู่ไม่ไกลจากวัดร้างมากเท่าไหร่
เออเออใช่ใช่ใช่
อย่างที่บอกฮะ ผมคิดว่า พวกมันอยู่ไม่ไกลจากเราด้วย
ใช่
ไปลองไปดูกัน
เออทางนี้แหละทางนี้แหละใช่ผมจำได้ นี่ดิ
เสียงเหมือนนกร้องเตือนเราไม่ได้แฝงได้ยินเสียงไหม
ได้ยินเสียงนกร้องเตือนเรา
ผมเชื่อโบราณนะถ้าน้องนกร้องตรงที่เราจะเดินไปถึงจุดของมันอะ ไม่ห่วงพื้นที่มันก็ร้องเตือนอะไรสักอย่าง ให้รับรู้ว่ามีอันตรายอยู่หรือเปล่า
ใช่ ตอนนี้เราต้อง
ระวังนะระวังนะค่อยๆลง
มุดคุกคานจัดๆเลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยสถานที่ตรงนี้จำได้ไหม
ที่มาครั้งก่อนกับเออสัตว์เล็กใช่ไหม
ใช่ที่มากันเล็กอ่ะ แต่รอบนี้ที คือที่พวกเราต้องอ้อมไกลหน่อยเพราะว่าความปลอดภัยด้วยนะครับ
มันอาจจะ จำที่เก่าที่มึงมาไงแม่งดักรอพวกมึงอีก
ใช่มันจำที่เก่าได้ มันจะรกนิดนึงอ่ะ โคตรลำบากอะตรงเนี้ย
อุปสรรคจะทำให้เราต้องลำบากถ้ามาเพื่อน
ไม่เป็นไรเพื่อหญิงเพชรอะผมยอม เพราะว่าผมไม่ได้นอนมาหลายคืนแล้วอ่ะ คือนอนไม่หลับเลยนะฮะ
ให้ดูหน่อยว่ามีร่องรอยคนหรือเปล่า
มีร่องรอยการก่อไฟ
อาจจะมีร่องรอยคนแบบมา กินนงกินน้ำเนี้ย
ไม่ไม่ไม่มีร่องรอยการก่อไฟเนี่ย
ใช่นี่คืออุปกรณ์ก่อไฟพวกมัน
ใช่ มีมีมี
นี่ไงไม่ได้แฟงใช่เลยนะ มันมาอาศัยที่นี่
ใช่แน่นอน ว่าแล้ว
มันกบดานที่นี่ชัวร์
ว่าแล้วมันแอบมองเรา มันอาศัยกล้วยป่าบ่เนี่ย
เออ
ไม่แน่เนาะ
อาจจะแดกกล้วยป่าที่ก็ได้
ใช่
งั้นไปกันต่อไม่ได้แฟง
เนี่ยทางนี้แหละ
ไปอย่างนี้ใช่ไหม
เนี่ยมีกอง กองไฟกอง
ไอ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 หมอผีที่คนนั้นที่มันหลอกมึงครั้งก่อนใช่ป่ะทางเนี้ย
ใช่ ทางนี้แหละ
เฮ้ยบอกบอกจริงที่อุดมสมบูรณ์เนี่ย
เนี่ยก่อไฟ ฮะ
ดูอุดมสมบูรณ์เนี่ย
อุดมสมบูรณ์นี่แล้วก็เป็นแหล่งที่ดีเลยอ่ะ เป็นแหล่งที่เอาง่ายๆนะ เป็นแหล่งกบดานมันก็ว่าได้อ่ะ ข้างหน้าเนี่ยใหญ่ถึงละ
ใช่ไหม
ใช่มันเป็นที่ที่มันชอบนั่งทำพิธีอะไรต่างๆมัน
บอกทุกคนเจอพ่อผมนะ ก็นี่คือวัดร้างใช่ไหมเมื่อก่อนมีการใช้ท่อลำเลียงน้ำใช่ป่ะ
ใช่ อืมเมื่อก่อนใช้ท่อนี้
ใช่นี่คือวัดร้างไง แต่ตอนนี้คือไม่ใช้งานเพราะว่าวัดร้างแห่งนี้ก็เป็นแค่ที่ร้างไปแล้ว
ใช่ เหมือนมันจะใช้อะไรวะเนี่ยใหญ่ ขนนกเหรอ
ไหน
เนี่ย ขนนกด้วยนะเนี่ย เหมือนใช้เขาเรียกว่าอะไรนะหากิน
ใช่เหรอ
สัตว์ไปด้วยหรือเปล่าวะ
ไม่แน่นะ ถือว่าใช้เขียนอักขระหรือเปล่า
อืมขนนก
อักขระไงเห็นคนเมื่อก่อนไหมใช้ขนนกเขียนอะไรกับหมึกอะ
ใช่ใช่ ต้องระวังจัดๆเลยอ่ะ
มันจะแฟง
อะไร นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ
ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
ใช่ใช่ยาย
นี่นี่ไอ้นี่ Mister frank
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่เลย ใช่ใช่ใช่ ใช่
ใช่ไหม
ใช่
Mister frank
ใช่ใช่ใช่
ทุกคนเฮ้ยหลบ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 
ใช่ใช่ใช่
หลบหลบ
ใช่ใช่มันนั่งทำพิธีอะไรของมันวะ ใช่ยาย
ทุกคนผมเจอกับตาแล้วพี่ครั้งแรก
นี่แหละ นี่แหละ
เฮ้ยมันมี
ใช่ใช่ลูกสมุนมัน
มันมีกี่คน
สองสอง เห็นไหมนั่นน่ะอันนี้ลูกสมุนมัน
เฮ้ยอ๋อข้างบน บนที่หนึ่งคนใช่ไหม
นั่นแหละบนหินนี่แหละไอ้ตาแก่วัดร้าง
ไอ้ห่านี่หนึ่งคนใช่ไหมข้างล่างหนึ่งคนใช่ไหม
ใช่ระวังนะสมุนมันกับอาจารย์มันอะคล้ายๆกันเลย เนี่ยสมุนมันจะอยู่ข้างล่าง
เนี่ยทุกคน แป๊บนึงนะตอนแรกผมคิดว่าจะแยกกับ Mister frank คงแยกกันไม่ได้ละ
ไม่ได้ไม่ได้
เราโดนมันเล่นงานแน่เพราะว่าอย่างที่บอกฮะพละกำลังอาคมมันเหนียวกว่าเราแน่
เหนียว
เอาไงดีทีนะเราจะ ปีก็ไม่ทำเลย
ซุ่มดู บีถามไม่ได้อ่ะ
มันเล่นงานกลับแน่หรือจะซุ่มดูอ่ะ
ก็ดูดิโอ้โหดูลมมาดิ
มันใช้อาคมอะไรอยู่วะเนี่ย
ลมเริ่มเต็มไปหมดอ่ะ ว่าแล้วเมื่อกี้มันใช้สมุนมันแบบซุ่มดูเราแสดงว่าสมุนมันกลับมารายงานตัวให้มันแน่ๆเลยนั่นน่ะ
มันกูว่าตอนนี้มันรู้ว่าเรามา
น่ะ ใช่
มันจะเอาไงดีอะเฮ้ย มันเจอว่ะมันเจอว่ะ
สมสมุนมันเจอแล้วละ
มันเจอว่ะ
พวกมึงเป็นใครกันวะ
ต้องต้องเปิดแล้วมันจะแฟงไงต้องเปิดต้องเปิดแล้ว
มาดิมาดิ
ไม่สู้ไม่ได้มันจะแฟงบอกเลย
มาดิ เอาก็ต้องเอา
เอาไปเอามีดเอามีดไป มีมีดป่ะมีดป่ะ
มี
พวกมึงเข้ามาเลย
ระวังระวังระวัง
มันบอกว่าให้พวก
มันจะแฟงมา
แกทำไมวะ
มา
ไอ้ตีมันเป็นตัวตีเลย
มีดอันใหญ่ก็ได้ใหญ่ ใหญ่มาเลยไม่ต้องกลัวละไหนๆก็ไหนๆละ
ห่วงนะห่วงยากทุกคน
แน่
ถามตรงเลยมาเอามาเอาหญิงเพชรไปไหน
พวกมึงเข้ามาใกล้กันนี้
ไอ้แก่วัดล้าง แหม่ ไอ้แก่
ไอ้เพื่อนไอ้หมอพี่เพื่อนมึงเอาหญิงเพชรไปไว้ไหนวะ
ดูดูดู
ฮะ
อะไรของมึง
หญิงเพชรอยู่ไหน
ได้อะไร
มึงกูถามมึงอะตอบมา
ทำอะไรวะ
หญิงเพชรของ Mister frank อยู่ไหน
กูไม่รู้
มันไม่รู้
อยากได้ตัวยิงเพชรมากใช่ไหม
ไม่รู้ แป๊บนึง ลองของมาเฮ้ย
ผมมาเนี่ยกูจะบอกพวกมึงเอง
มึงไม่ต้องบอกกูหรอกกูรู้ความจริงหมดแล้ว
ปกไว้พันกับมีดไว้พันกับมีดไว้
เชี่ยวขวดเหรอ
ให้ขัง พันกับมีดไว้
อยากรู้ใช่ไหม ยิงเพชรพวกมึงอยู่ไหน
พันกับมีดไว้มันจะแฟง
อ่ะกูอยากรู้กูจะแกล้งฟังมึงหน่อยแล้วกัน
เข้ามา
หญิงเพชรอยู่ไหน
มีดไว้เออ
จะบอกความจริงพวกมึง
มันบอกให้เข้ามา
มึงบอกมามึงอย่าเล่นลิ้นเล่นปากเยอะ หญิงเพชรอยู่ไหน
พวกมึงเข้ามาเลย
หญิงเพชรอยู่ไหน
มึงจะอะไรวะ
ให้มันเดินมาให้มันเดินมา
ไม่บอกว่ะไม่บอกว่าไม่แฟงมันมาว่ะ
มันไม่เดินให้มันมามาดิ
อยากรู้ใช่ไหม
ใช่
ยิงเพชรมึงอยู่ไหน
อยู่ไหน
เข้ามานี่กูจะบอกพวกมึง
บอกมาดิ
มึงอะต้องขอบใจกูนะ ที่กูไปปราบไอ้ตาแก่ในป่าใหญ่ให้มึงได้อะไอ้ตาแก่ผมขาวอะมึงหลอกใช้กู
รู้ความจริงแล้วเหรอ
ใช่กูรู้ความจริงดิ
มึงมันโง่
มันหลอกใช้ไม่ได้แฟงไง
<laughs> พวกมึงโง่เองนี่วะ
เอาไอเดียไม่แฟง
มึงอยู่ทนพวกกูทำไมวะ
หญิงเพชรกูอยู่ไหน
<laughs>
มึงจับหญิงเพชรไปทำไมวะ
เรื่องมึงอะไรวะจับยิงเพชรพวกมึงไว้
กูนี่แหละ
มึงยังปากแข็งอีก ตาแก่ผมขาวบอกว่าหญิงเพชร อยู่กับมึง
บอกมางั้นมึงไม่อยู่ไม่เป็นสุขหรอก
อยากได้ตัวยิงเพชรมากพวกมึงก็เข้ามา
อันนี้มันท้าทายวะ
พวกมึงเข้ามาเลยเก็บยิงเพชร
มัน
ไว้ตรงนี้แหละมึงเข้ามาหา
ผมแล้วเนี่ย ผมบอกคุณพี่เหรอ
ถ้ากูเห็นหญิงเพชรกูจะไม่ทำร้ายมึง
มึงคิดว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ของที่พวกมึงถือ
เฮ้ยแฟงระวัง
จะทำร้ายกูได้เหรอ
กูไม่รู้หรอก
มึงมาเลย
มึงอยากรู้มึงก็ลองมาดิมึงไม่รู้แน่ว่าทำมึงได้เปล่า
พร้อมแล้ว มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
มันท้าทายด้วยกัน
มีดก็มีด
ไม่อะ ดูสถานที่ที่เราจะ
อยากได้ตัวก็เข้ามา
สถานที่ที่เราจะสู้มันดิเราโคตรเสีย
กูจะรอพวกมึงอยู่ที่ตรงของกู
นั่นนะ
เปรียบอ่ะ
ในหินมันมีช่องอะไรมีหินเพชรอยู่นั่นเปล่าในซอกหินเปล่า
อยากได้ก็ตามมา
มันมีช่องหินเยอะป่ะนะ
มันบอกว่าอยากได้ก็ตามมา
พวกมึงมาเลย
มันบอกว่าอยากได้ก็ตามมา
อยากเจอหน้ากูมา
แป๊บนึงเราต้องวางแผนกันไปเราไปซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้นะ
ใช่ไปซุ่มสี่ซุ่มห้าไม่ได้
ให้เป็นกับดักหรือเปล่าเนี่ยบอยตามไปอะ
ใช่ไงมันให้ตามไปเนี่ยกำดักแน่นอน
กับดักหรือเปล่า ไม่แน่ตรงนี้อาจไม่มีหญิงเพชรก็ได้
ใช่
หรืออาจจะอยู่แต่เรามองไม่เห็นมันพรางตาหรือเปล่า
น่าจะ
เข้ามาอยากได้ตัวยิงเพชรพวกมึงก็เข้ามา
แสดงว่ามันให้เราเข้าไปมันต้องมีอะไรแน่ๆบกใช่ปกติอ่ะ
กับดักชัวร์
พวกมึงมาเลย
มันไม่เรียกแบบนี้
พร้อมแล้วเฮ้ย
น้องมันข้างจัดเลยวะไม่ได้แฟง
ลูกน้องมันข้างดิ ก็มันปลูกลูกน้องมันอ่ะ
มันให้กินอะไรวะเนี่ย มันให้กินอะไรวะ
จะรออะไรกันมึงเข้ามาดิ
เอาไอ้ไม่ได้แฟง เอาจะเอาไหมบวกก็บวกเลย
ได้ตัวยิงเพชรยังไงล่ะ
เราเสียเปรียบมันสิมึงดูดิ สถานที่
งั้นล้อดิล้อออกมาได้ไหม ล้อให้มันตามลงไป มันจะไปเปล่าวะ
เราต้องแยกกันคนหนึ่งอ่ะ
มามึงรออะไร
ฮะ
เราต้องเดินแยกกันคนหนึ่งอ่ะ
กัน
เอางี้กูแยกไปเองเอาไหม
ฮ่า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 
มึงอยู่นี่
ได้
ฮ่า
กู
ได้ได้
ฮ่าฮ่า
แยกล้อล้อไปให้มันเหลือคนเดียว
ได้ได้ได้ ได้ได้
ดีกว่ามันอยู่สองคน
ใช่ใช่ห้ามอยู่คนเดียว
เฮ้ยตามมาดิ
ล่อไปล่อไป
มามาพวกมึงดิวะ
หาทางคนผมจะออกวิ่งไปล้อมันก่อนไม่งั้นไม่ไปแน่
มึงมึงกล้าเข้ามา
ล่อล่อล่อมันล่อมัน
ตามมาดิวะตามมันไปเรื่องโจทย์ทำไม
ใหญ่ล่อมันไปใหญ่ล่อมันไป
มา ไปแล้วเนี่ย อะไรมึง มา ได้มึง
สมุนมันไปแล้ว
รอเลยวะ นี่มันทำไมของมึง
มันไม่กล้าเข้ามาหาผมนะ ผมมีของ
มา
เดี๋ยวผมจะวิ่งเข้าไปดูนะครับ ว่าหญิงเพชรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า โอเคโอเค หญิงเพชรครับ หญิงเพชร หญิงเพชรครับ หญิงเพชร เฮ้ยหญิงเพชรกูอยู่ไหนวะ หญิงเพชรครับ หญิงเพชร
หมดแล้วหาไม่เจอหรอก
หญิงเพชรกูอยู่ไหน
บอกเลยไง
มึงเจอดีกับกูแน่
ให้พวกมึงหาเอากูไม่บอกมึง
หญิงเพชรอยู่ไหน หญิงเพชรอยู่ไหน
ยังไงวันนี้กูไม่ได้มาเป็นกูแล้ว
มึงมากูไม่เว้นนะ มึงมากูไม่เว้นนะ
มีใครที่ทำอะไรมึงได้วะ
เฮ้ย มันท่องอะไรของมันวะ
มึงก็ไม่ได้มึงธรรมดาเลย มึงทำอะไรมึงได้
หญิงเพชรกูอยู่ไหน ฮะ
มึงเจอไหม มึงเจอยิงเพชรมึงไหม
กูไม่เจอ กูเจอแต่มึง
กูไม่บอกมึงหรอก
กูขอร้องมึงแหละ
ยังไง
มึงให้กูไหว้มึงก็ได้
กูจะเอายิงเพชรไปเป็นของกูให้ได้
มึงจะเอามึงจะเอาหญิงเพชรเป็นของมึงให้ได้
เรียกจะว่ามึงจะทำอะไรกูได้ใช่ไหม
งั้นมึงก็เอามีดไปก่อนแล้วก็เฮ้ย เฮ้ยยาย ยายเร็ว
เฮ้ยกูลง มึงนอนลง
เฮ้ยยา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 ยช่วยด้วยยาย
มึงไม่เริ่มไปแล้วมันตามกลับมาเฉยเลยว่าเฮ้ย บอก ไงบ้าง มันแทงเหรอ
เอออันนี้กู
ทุกคนเขาดูอาการ Mister frank ก่อน Mister frank เฮ้ยกูกูขอโทษขอโทษกูไม่รู้มันจะตามมันกลับมา
มันไปไหนวะ ตามมันไปดิตามมันไป
ไหนวะ ทุกคนผมพยายามล่อมันออกไปแล้วพี่แต่มันกลับมาหา Mister frank ต่อ เจอที่เพชรไหม
ไม่เจอไม่เจอ มันไปไหนของมันวะ
ทุกคนตอนนี้มันไวมากนะ
เฮ้ยมันลุมทำร้ายกูอะ
ไม่ต้อง ไม่บอกผี
ไอ้ใช่ มันโดนกูเอามีดอะไอ้นี้จ้วงมันไปด้วยนะ
โดนมันใช่ไหม
เต็มเต็มอะ
มันนี่เพราะมีดอาคมมันนี้ใช่ไหม
ใช่โดนกูจ้วงเต็มเต็มเลยอะ
ว่ามันเจ็บ
มัน
มันเจ็บอยู่
กูจ้วงมันปั๊บมันก็ลุมไอ้นี้กูเลยอะ
แต่มึงไม่ไม่เป็นไรใช่ไหมมีแผลไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนว่ามันกำลังมันบีบไส้กูยังไงไม่รู้อะ
ทุกคนผมว่าตรงนี้แม่ง
ไม่อยู่ไม่อยู่
เป็นที่หลอก ที่หลอกให้เราให้เราเข้ามา
ใช่มันหลอกให้เรามาทำไมวะ
มันหลอกให้เข้ามาเพื่อถ่วงเวลา ไม่แน่อาจมีพวกมันพาหญิงเพชรอยู่ที่อื่นอยู่
ใช่
กูว่านะ
น่าจะประมาณนั้นแหละ
พี่แฟรงค์เปลี่ยนแผน จะไปที่นึงผมพาไป
ตรงไหน
เป็นหน้าผาลึกเลย
หน้าผาลึก
แล้วก็เป็นที่ที่เหมือนต้นไทรยักษ์
อ๋อ
เป็นจุดที่ทำพิธี
ใช่มันเคยพูดกับกูอยู่
จำได้ใช่ไหม
มันบอก มันบอกกูอยู่เมื่อกี้
พี่แฟรงค์ งั้นเปลี่ยนแผนแล้วต้องย้ายที่ทุกคน
ย้าย ตัวแสดงว่าสถาน
เปลี่ยนที่ตรงนี้ตรงนี้โดนแผนล่อมันละ
แผนรอดสถานที่ตรงนี้ เฮ้ยนั่นไง
นี่นี่
นั่นนั่นนั่น
ทุกคนเชื่องไวยังวะ
มันโดนกูจ้วงแล้วทีหนึ่ง
เฮ้ยมันมันรักษาแผลไวมากเลย
ทำไมมันไม่เข้าวะ
อาคมมันแรงนี่พี่แฟรงค์
ได้ตัวยิงเพชรพวกมึงกลับไปแล้ว
ไปมึงไม่ได้ว่ามึงทำมึงอย่างนี้มึงยอมไม่ได้ตาม
ยิงเพชรของมึงกู
มาไอ้สัส เดี๋ยวร่างกายมันไม่ได้แฟรงค์
ตามดิตามดิ
ไหนวะ ไหนวะ
ไอ้ยายมันจะเป็นแผ่นล่อมันหรือเปล่า
ตามมาดิแต่ไม่ต้องกลัว เอาไปดิ อย่าปากแจ๋ว
โอ้ยกูแม่งโดนเจ็บจัดเลยวะยาย
มึงไหวไหม
เจ็บท้องจัดเลยอ่ะ
พี่พี่จะแฟงไม่ได้จุกดิโดนกระแทกหน่อยทีเนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงจะดูกันพี่จะแฟงผมก่อนสิพี่
เหมือนว่าเหมือนว่ามันจ้วงกูแล้วก็มันบิดไส้กูอ่ะ
เอามือมาเหรอแต่พวกนี้มือแข็งด้วย
อืม
เอางี้เดี๋ยวเราเปลี่ยนแผนมึงกลับรักษาตัวด้วย เดี๋ยวไป ไปรักษาตัวข้างนอกก่อน
เจ็บจัดเลยยาย
เดี๋ยวแม่งกลับมาเล่นงานเมื่อกูตอนเผลออีกเดี๋ยวขอพาไปจะแฟงรักษาตัวก่อน
เหมือนเหมือนแบบว่ามันมันลุมกูใช่อีกคนหนึ่งมันจับแล้วก็จ้วงบิดเหมือนบิดไส้กูอะ
จะแฟงไม่ได้แล้วอย่างนี้อันตรายแล้ว
หายใจไม่ออก
แม่งโดนของหรือเปล่าเนี่ย
ไม่รู้ว่าหายใจไม่ออกเลยอะ
เดี๋ยวแฟงทุกคนไม่ได้แล้วพี่จะแฟงหายใจไม่ออก ลุกขึ้นลุกขึ้นไป
ไปดีกว่ายายกูว่า
ลุกขึ้นก่อน พี่พี่ขอพา พี่แฟงไปรักษาตัวก่อน ไปไปไป